สวัสดี วันนี้นางเชอจะพาไปตลาดตอนเย็นกันนะคะทุกคน ตลาดกับข้าวอยู่ที่ริมบึงแก่นนคร คลิปที่แล้วเราเดินมาไม่สุดทางเดินเนาะ แล้วก็เลยจะมาแก้ตัวใหม่นะคะ ที่จอดรถก็สะดวกสบายค่ะ กว้างขวาง ตรงข้ามกับวัดธาตุพระอารามหลวงนะคะทุกคน สะดวกสบายมากค่ะ รถเล็กรถใหญ่ไม่ได้เนาะ แล้วก็จะคั่นเวลา ก็คือมาเต้นอาราบิกเนาะ 1 ทุ่มแล้วเนาะ เขาก็ยังเต้นกันอยู่นะคะทุกคน เราก็ไม่ได้มานานแล้วเนาะ เราก็ยังอยากมาอยู่เนาะ เราจะมาดูว่าจะมีอะไรเหลือให้เรากินบ้างเนาะ มันก็เริ่มวายแล้วนะคะ ตลาดไปดูว่ามีอะไรบ้างเนาะ มีอาหารถุง อาหารแกะลูกชิ้น รัวๆนะคะ จะรัวๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ มีอะไรหมูทะเหรอ หมูทะ มีผลไม้ปั่น มีรองเท้าปั่น เอ้ยไม่ใช่ <laughs> มีรองเท้านะคะ อันนี้ อะไรอ่ะ นั่นอะ อันนั้นอะ ไส้กรอก มีหลายอย่างค่ะ มีหลายอย่างอยู่ ตังอะมีไหม ลูกชิ้น นี่น่ากินนะคะ ลูกชิ้นนึ่งเปล่า ก็มีผักนะคะ แล้วก็จะถ่ายรัวๆรัวๆรัวๆนะคะทุกคน อย่าเพิ่งไปไหนนะ มาดูกันก่อนว่ามีอะไรให้กินบ้างเนาะ มีกระเพาะปลา มีข้าวเหนียวมะม่วง มี อะไรอะ ขนมเบื้องนะคะ อาจจะถ่ายเร็วไปนิดนึงก็ให้อภัยด้วยนะคะ มีแพนเค้ก มีมะล่า มีกล้วยเนาะ ตอนแรกก็ว่าจะซื้อกล้วยเนาะ แต่ทีนี้ก็ลืมไปว่า เอ้า เราได้มาอยู่ มาจากงานแต่งอยู่เครือนึงเนาะ มีส้มตำ ฝั่งของเสื้อผ้าเขาก็กลับกันหมดแล้วเนาะ 1 ทุ่มตรง เพราะว่ามันฝนเหมือนฝนจะตกนะคะทุกคน ฝนก็ตกปรอยๆค่ะ <laughs> อย่าหมั่นไส้นะคะ อย่าหมั่นไส้เสียงภาคนะคะ มีผลไม้สดด้วย มีขนมจีน มีหอย เยอะแยะค่ะ อันนี้คนก็เริ่มน้อยแล้วเนาะ ไม่เหมือนวันนั้นที่มาเดินแบบ โอ้โห ไม่สามารถเข้าไปถ่ายได้เนาะค่ะ อันนี้เราเริ่มวายๆแล้วเนาะ วายๆ ตลาดวายๆแล้วเนาะ นี่ค่ะ อาจจะมีให้นั่งกินขนมจีนนั่งกินด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เป็นคลิปสั้นๆเนาะ ก็อยากมาแนะนำที่ซื้อกับข้าวนะคะ ที่ออกกำลังกายอยู่ในที่เดียวกันเนาะ ของใช้ก็มีนะคะ มีส้มตำ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ถ้าโควิดหมดก็คงจะดีค่ะ อันนี้ก็เป็นขนมจีนเนาะ ให้ข้าเจ้านั่งกินด้วยกันเนาะ มีน้ำมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีไก่ย่าง มีกับข้าวอาหารอีสานเนาะ แล้วก็มีอะไรก๋วยจั๊บ มีกล้วยด้วยนะ กล้วยถูกๆเนาะ ไม่แพงเนาะค่ะ มีน้ำปั่นเนาะค่ะ เริ่มคนมีอะโวคาโดคนเริ่มน้อยแล้วเนาะมีน้ำปั่นเนาะค่ะ เราก็เดินจบแล้วนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนถึงตอนนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย